One KMUTT ระบบรับสมัคร ที่รองรับการสมัครทุกรูปแบบทุกช่วงวัย ตั้งแต่ดีกรี นอนดีกรี ให้มีความยืดหยุ่น สร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเอื้อต่อการใช้งานมากขึ้น ตลอดจนการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการให้บริการ และบริหารจัดการข้อมูลอย่างมืออาชีพ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยมากยิ่งขึ้น โดยแบ่งประเภทของผู้เรียนทุกช่วงวัยดังนี้ Member กลุ่มวัยเรียนที่เข้าร่วมค่ายหรือกิจกรรมต่างๆ หรือกลุ่มวัยทำงานที่เข้าร่วมการจัดสัมมนาอบรมในมจธ. Learner กลุ่มวัยเรียนที่เข้ามาเรียนในรายวิชาต่างๆ รวมถึงกลุ่มวัยทำงานที่ต้องการ Reskill Upskill หรือ New Skill Student กลุ่มนักเรียนตามหลักสูตรทุกระดับการศึกษา ซึ่งข้อดีของระบบ One KMUTT มีด้วยกัน 2 ด้าน ผู้สมัคร สะดวกสบายใช้งานง่าย สมัครได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ลงทะเบียนครั้งเดียวสมัครได้ทุกรายการ สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายมากขึ้น คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ผู้ปฏิบัติงาน ลดการใช้กระดาษ Paperless สามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างแม่นยำ ลดขั้นตอนการทำงาน ดูแดชบอร์ดได้แบบเรียลไทม์ เริ่มต้นวันดีๆ กับ One KMUTT